สวัสดีค่ะเพื่อน Facebook นะคะ แล้วก็โซเซียลแซมนะคะ ที่กำลังเจ๋งนะคะ คุณน้องเอ่อวันนี้นะคะพี่โยดลยานะคะ ก็จะมาทำคลิปรีวิวการแต่งหน้าแบบ kim kardashian นะคะ คุณน้องแบบไหนแบบนี้นั่นเองค่ะ คุณน้อง ลุคนี้เลยนะคะ หน้าเขาก็จะแบบว่าเป็นเอ่อน้ำตาลแบบว่าหน้าเป็นสีน้ำผึ้งแบบสไตล์ผิวเขานะคะ สวยมากๆเลยนะเป็นเซ็กซี่มากเราก็เป็นอะไรที่เป็นไอดอลของแบบสไตล์การแต่งหน้าเลยนะคะ วันนี้พี่โยก็พลาดไม่ได้ที่จะมาทำลุคนี้ให้ตามคำขอนะคะ คุณน้อง โอเค ก่อนอื่นนะคะหลังจากที่เราจะที่เราจะเริ่มแต่งหน้ากันนะคะเราต้องล้างหน้าให้มันดีก่อนนะคะ ก็คือด้วยโฟมล้างหน้าตัวนี้ค่ะคุณน้อง Posh and Young นะคะ ตัว Pot Clay ตัวนี้นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของโคลนขาวจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ คุณน้อง ช่วยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ย สว่างกระจ่างใสแล้วก็ไม่แห้งตึงนะคะเวลาเราล้างปุ๊บเนี่ยเราจะไม่รู้สึกระคายเคืองหรือแพ้ใดทั้งสิ้นโฟมตัวนี้จะไปช่วยล้างสิ่งสกปรกที่ล้ำลึกอย่างมากๆนะคะสำหรับโฟมตัวนี้นะคะ เนื้อโฟมมันจะบางเบาแล้วก็นุ่มละมุนมาก ใครได้เคยลองใช้แล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ และมีกลิ่นหอมแล้วก็ล้างขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างเป็นอย่างดีนะคะ คุณน้อง แล้วก็จะมาเริ่มด้วยตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ Posh and Young นะคะ Boost Up Serum ตัวต่อไปนะคะ ที่เราจะทาในวันนี้ นะคะ เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้นะคะจะโฟมล้างหน้าเหมือนกันจะผสมโสมแดงหมักยาวนานถึงหกปีนะคะ จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง พวกที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ สิวขึ้นง่าย แล้วก็พวกผิวที่แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าผ่าน แดดผ่านอะไรมาอย่างมากมายนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบว่า หน้าเนี่ยมันจะมันจะดีขึ้นนะคะ อ่า อันนี้คือตัว Boost Up Serum นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกเนาะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัว Bouncy Bloom นะคะ เหมือนกันค่ะคุณน้องก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ทานะคะ ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับการเตรียมผิวในการแต่งหน้าวันนี้ แล้วก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องอย่างที่พี่บอกไปว่า ผิวแพ้ง่ายฝ้ากระจุดด่างดำนะคะริ้วรอยต่างๆ ก็คือตัว Boost Up Serum ตัวนี้ก็คือไอ้ Bouncy Bloom ตัวนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือของ Posh and Young นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ คู่นี้เลยถ้าใช้สามตัวพร้อมกันหน้าน้องก็จะใสสว่างกระจ่างเด้งขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสามตัวนี้เลย นะคะ เห็นไหมการเตรียมผิว ถ้าเตรียมผิวดีเนี่ยการแต่งหน้ามันก็ติดทนทั้งวันนะคะคุณน้องแล้วตัวนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องทำให้เครื่องสำอางติดทนนานทั้งวันด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะในลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ในลุคนี้ก็เป็นอ่า เป็นโทนน้ำแบบนี้นะคะพี่โอก็จะลงรองพื้นด้วยสีแบบว่าไม่ไม่สว่างมากเพราะว่าการแต่งหน้าของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นคุมโทนที่เป็นโทนแบบว่าเอ่อน้ำตาลน้ำตาลนะคะอ่ะพี่โอใช้รองพื้นชาแนลนะคะ สีเบอร์หกสิบแต่มันดำมากๆนะคะพี่โอใช้นิดเดียวพอ แล้วก็ใช้กับ เอ่อ Dior Snow นะคะคุณน้องมาผสมกัน นะคะใช้สีผสมได้นะคุณน้องโดยใช้ปริมาณแบบว่าให้สีขาวเยอะกว่าและสีเข้มน้อยกว่านั่นเองนะคะเพื่อให้หน้ามันไม่ต้องรองพื้นใหม่ นะคะ กลับมาค่ะโอเคค่ะลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็ต้อง shading กันนะคะ shading มีส่วนสำคัญมากกับลุคนี้นะคะ คุณน้องก็คือใช้สีเข้มนะคะ คุณน้อง มาลงตรงกรอบหน้าอย่างนี้ อย่างที่พี่เคยสอนไปเนาะแบบนี้เลยนะคะ ให้หน้ามันถือว่าต่อไปที่เดี๋ยวเรามา contour ขั้นแรงอีกทีนึงนะ เห็นไหมคะหน้ามันดูแบบว่าหน้าจะดูเอออะไรยังไงขึ้นมานะแต่ว่าถ้ายังยังอันนี้อยู่เราก็ขึ้นมาสักอีกระดับหนึ่งเนาะให้มันเป็นอย่างนี้ นะคะหน้าผากกว้างหรอนี่เลย นะคะ อันจมูกหรอนี่เลยนะคะเพื่อความพุ่งกระฉูดนะ นี่นะครับเนาะคางใหญ่หรอนี่เลยนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวกลับมาเกียร์ก่อนโอเคค่ะเราได้ลูกการลงรองพื้นเรียบร้อยลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะพี่โยก็จะใช้แปรงวันนี้ได้มาใหม่นะคะคุณน้องซิกมาแบบนี้นะคะคุณน้องแบบนี้เลยอุ้ยเลิศมากนะคะนะก็จะใช้แปรงนะคะลงสีตานะคะโดยใช้พวกแปรงที่เป็นอย่างนี้ นะคะแบบนี้เลยผมนะคะคุณน้องมาลงด้วย palette แบบนี้นะคะ เป็นโทนน้ำตาลข้างบนก่อน นะครับเพราะว่าเห็นรูปเขาจะเป็นแบบว่าสีน้ำตาลก่อน หัวแปรงแบบนี้เนาะ นะคะใช้สีแบบนี้เนาะ พี่เราใช้สีแบบนี้สีเดียวก่อนนะคะต่อไปพี่เราใช้อายไลเนอร์ครับน้อง แบบนี้เนาะ
เฮียปลดเชือกให้
คือทุกคนเห็นโทนสีน้ำตาลพี่บ่อยมาก แต่ว่าน้ำตาลแต่ยังไม่เหมือนกันนะ แบบนี้นะคะเพราะว่าในรูปเนี่ยในคลิปในรูปเนี่ยเส้นขอบตาของเขาจะชัดมากนะคะแล้วก็ใช้ดินสอสีดำแบบนี้นะคะมาเขียนข้างล่างเนาะ นะคะอันนี้คือแคบหน่อยแล้วก็ แล้วก็ตรงนี้คือใหญ่หน่อยเนาะ นี่เลย นะคะแล้วอย่างนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาต่อกันนะโอเคค่ะดวงตาสะพรึงอย่างนี้ในการติดขนตาปลอมเรียบร้อยแล้วนะคะคุณน้องแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าขนตาฝั่งนี้จะยาวกว่าพี่โอใช้ขนตาบนนะคะแบบนี้มาต่อนะคะขนตาบนใช้ของบอกต่อนะคะแบบนี้เลยกล่องใหม่นะเขาออกแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะ เจ สองศูนย์สอง มาใส่นะคะซ้อนๆกันแล้วก็เดี๋ยวพี่โยต้องซอยนี้ออกก่อน เพราะว่ามันยาวเกินไปนะคะสามารถซอยได้นะแบบว่าเอ้ย มีขนตาบนอยู่แล้ววันนี้คือแบบว่าขนตาล่างไม่มีจริงๆแล้วแบบอยากจะใช้ก็คือต้องใช้วิธีการซอยกรรไกรเล็กๆแบบนี้นะคะมาซอยออก เดี๋ยวเราซอยขนตาจริงนะน้อง นะคะตอนนี้ลูก kim kardashian ขนตาเขาจะแบบอลังการมากเหมือนขนตาบนขนตาล่างนะคะแต่ว่าขนตาพี่โยน้อยมากนะคะก็เลยต้องใส่ขนตาล่างอีกทีนึงเนาะอ่ะซอยได้แบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดข้างล่างอีกทีนึงค่ะแล้วกลับมาเขียนคิ้วนะแป๊บนึงจ้า โอเคค่ะเราได้คิ้วแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณน้องก็เป็นคิ้วแบบสไตล์ฝรั่งก็คือเป็นหัวมนๆแบบนี้นะคะโดยการเราก็ร่างโครงคิ้วก่อนเนาะว่าจะละเอียดผิดฝา ร่างโครงคิ้วแบบนี้นะคะแล้วก็ คือไม่ต้องมีการอะไรก็คือหักตามรูปกับรูปทรงอย่างนี้ได้เลยก็คือลงมาแบบนี้เลยเนาะ นะคะแล้วก็หัวคิ้วก็ต้องแบบว่าหัวคิ้วต้องกลมๆเนาะอุ้ย กลมๆแบบนี้ นะคะ อ่าแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวฝนคิ้วแล้วก็เดี๋ยวเขามาเจอกันค่ะ โอเคค่ะพอเราแบบว่าเขียนคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะเราเก็บรายละเอียดด้วยอย่างนี้นะคะโดยใช้สีเนื้อ ออกขาวๆหน่อยนะคะมาเออเขาเรียกว่าแต่งคิ้วให้ให้ดูแบบ สะอาดขึ้นนะแบบนี้เลย ให้คิ้วดูคมขึ้นนะคะคุณน้อง นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาจ้า โอเคค่ะก็ได้ดวงตาฉ่ำๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็แบบว่าตามลุคเลยนะคะคุณน้องแต่พี่โยอ่ะตาขาวไม่เท่าเขาเพราะว่าเขาตาขาวกว่าเนาะก็คือต่อไปเราจะลงสีนูดที่ตรงช่วงไฮไลท์ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นสีนูดชมพูเห็นไหมคะตรงช่วงไฮไลท์ตรงช่วงใต้ตาเนาะวันนี้เราใช้ของ แม็ก นะคะซึ่งเป็นนูดชมพูซึ่งเลิศมากเป็น limited นะคะชื่อ Hot Sensation นะคะคุณน้องเป็นแบบนี้เลยมันเป็นนูดชมพูแบบนี้นะคะมาลงนะคะเพื่อให้ดวงตาโดดเด่นยิ่งขึ้นเนาะ นะคะอ่าดูได้หมดปุ๊บเราก็ใช้ปัดแก้มนะคะวันนี้ใช้พี่โยของบิซูบิซูเอ้ยไม่บูชัวนะคะเป็นสีที่พี่โยปื้มติดมากแบบนี้นะครับน้องอันหนึ่งสีนี้เลยนะมาปัดช่วงนี้ ก่อนนะคะเก็บรายละเอียดนิดนึง ปัดตรงนี้อย่าเพิ่งมาถึงตรงนี้นะปัดแค่ตรงนี้ก่อน นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่สลีแบบนี้นะคะวันที่เก้ามีนาตอนนี้ครบเต็มหมดแล้วนะคะเจอกันที่โรงแรมบางกอกชดานะครับน้องตอนเก้าโมงนะคะมาทานเด็กตอนเช้าก่อนเริ่มเรียนตอนเก้าโมงครึ่งนะคะเจอกันค่ะที่หนึ่งในวันนี้นะสนุกสนานแน่นอนต่อไปนะคะพี่ Naked Rose นะคะของเอ่ออีลามาสกานะคะเป็นสีชมพูนูดๆแบบนี้นะคะคุณน้องมาปัดช่วงนี้ นี่เด็ดนิดเดียวพอเติมนิดเดียวพอนะคะ อ่า นิดเดียวพอเนาะ
กินได้กิน
ให้มันแค่เป็นแบบโอเคต่อไปนะคะใช้ที่สองเขียนขอบปากนะคะ kim kardashian เนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นอะไรที่ปากปากเซ็กซี่มากคุณลองเห็นปะปากเขาจะใหญ่ปากบนจะแบบว่าขอบปากอะไรเงี้ยเราต้องวาดขอบปากให้ดูใหญ่หน่อย เขาดูใหญ่หน่อยแล้วก็ดูหนาขึ้นหน่อย
น้ำอยู่พักนะเราไปใส่กินข้าวเช้ามากินเย็นแล้ว
อืม
อ๋ออยู่ที่ไหน
ความเป็นกระจับของเขาจะไม่ค่อยเยอะมาก นะคะ
เป็นคนหน้าตาดีไงเป็นคนหล่อ
เพราะปากkim kardashian เซ็กซี่มาก
หักแล้วมีแต่หักอกเขา
อ่า นะคะต่อไปเราเขียนที่เดียวเราใช้สีนูดนะคุณน้องไม่ว่าจะเป็นนูดอะไรก็แล้วแต่แต่พี่โยใช้รองพื้นอันนี้เลยนะคะที่เป็นสีเนื้อเงี้ยมาแต้มข้างใน แบบนี้ นะคะ มันก็เมม เนาะอะไรกันมาโอเคค่ะก็ได้ลุคเซ็กซี่แบบนี้เลย นะคะเรียบร้อยแล้ว ก็จะดูแบบปากเซ็กซี่ไปนิดเพราะว่าเราเราไม่ได้ขอบปากของเขาเราเราต้องเขียนขอบปากให้เด่นกว่าเขานิดนึงนะคะแต่ในของเขาเนี่ยคือจะเป็นขอบปากที่ที่ไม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 ่ได้ชัดแบบนี้นะแต่ว่าก็คือเราไม่ได้ปากเหมือนเขาเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เหมือนเขาให้ได้ นี่นะครับ คุณน้องนะคะวันนี้ก็ ยังไงก็ยังไงก็อยากให้หน้าติดทนฉ่ำวาวก็คือต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของเอ่อพอสแอนยังนะคะมันจะเป็นตัว Bouncy Bloom Boost Up Serum นะคะ Boost Up Serum Bouncy Bloom นะคะแล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าคนขาวจากญี่ปุ่นเลิศมากนะคะสามตัวนี้ประกอบกันแล้วหน้าก็จะใสเด้งแล้วเครื่องสำอางติดทนทั้งวันนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพอสแอนยังตัวนี้นะบ๊ายบายนะคะขอบคุณ